สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Limbo นะครับผมใน part ที่สามนะครับผมล่ะเราก็มาเล่นกันต่อนะครับผม จาก part ที่แล้วนี่มีแต่คนวิ่งไล่นะครับผม แหม โอ้โหกลไกก็ยังเหมือนเดิมครับทำไงวะเนี่ย อ๋อ ยังไงวะ <laughs> มันยากซะเหลือเกินอ้าว งงครับไม่รู้ทำไง จาก part ที่แล้วนี่เราได้ผ่านกับดักแล้วก็เจอปรสิตนะครับผมซึ่งปรสิตเนี่ยก็ทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ จื้ยทำไงวะเนี่ย อะไรวะ โอ้โห มันลึกลับซับซ้อน โอ้โห แล้วทำไงวะเนี่ยต้องโดดอ่ะ ถึงด้วย เอาแค่เนี้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลย <laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับไอ้อันเนี้ย แค่เนี้ย แล้วดันไปอีกทางหนึ่งก็ไม่ได้เลยครับโหอย่างนี้เจ๊งครับ ไม่เป็นไรลองเดินตามเกมมาก่อนแล้วกันครับผม มันเหมือนต้องทำอะไรกับไอ้ตัวเนี่ย แน่ๆเลย นั่นไง ไม่ทันครับโอ้โหรู้ละ ก็คือเราต้องเหยียบไอ้นี่ครับแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวคล้ายๆเห็ดหรือเปล่ามันจะหล่น นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะมากินมากินเสร็จเราก็ต้องไล่มัน ให้มันวิ่งไป อ๋อ อ่ะวิ่งครับวิ่งวิ่งไล่มันอืม ไปไป อ๋อให้มันเป็นกรงล้อโถ แหลมเลย โอ้โห เยี่ยมยอด อ๋อตรงที่เมื่อกี้ที่เราเดินไปนะครับที่มันมีโซ่อันนั้นคือน่าจะเป็นรางน้ำนะครับผมอ่า น่าจะใช่ โอ้โหจริงด้วยครับ เราต้องเติมน้ำครับโอ้โหเขาจะข้ามยังไงวะเนี่ย ยังไงวะ มันเต็มมันบางทีเกมมันก็เวอร์ไป มันก็เต็มตั้งนานแล้วในความจริง <laughs> เอามาเอามาเอามาต้องเติมน้ำเติมน้ำ แล้วมันไปยังไงวะ ยังไงก็ไม่ยังไม่เข้าใจครับว่ามันไปยังไง อย่างนี้ แล้วแล้วก็ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยโดดจมน้ำครับผมเอื้อ <laughs> โอ้ อุตส่าห์หนี จมน้ำซะงั้น ไม่เป็นไรเอาใหม่ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับผม แล้วก็ ยังไงวะอ๋อ นี่ไง ก็คือเราต้อง ลงไปเลื่อนไม้ก่อนครับผม ให้มันอยู่ในจุดที่เราสามารถกระโดดและข้ามไปได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ น่าจะพอดีนะครับผม อ่ะ แล้วก็ปีนขึ้น อ่ะ ปีนไงวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ถึง ก็แปลว่าต้องอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ ประมาณนี้ เพื่อให้เราปีนถึงนั่นเอง ฟูช นั่นแหละ โอเค ฟึบ โดด คือเกมนี้นี่ต้องใช้สมองเยอะหน่อยครับผม แต่ก็เป็นเกมที่ใช้ได้นะครับผม หน่วย หน่วย เออ มันกินกับพวก มันกินพวกหน่วยความจำฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้น้อยมากครับ ก็แนะนำนะครับผม ถ้าเกิดสมมติใครอยากเล่นก็โหลดได้เลย หรือว่าซื้อแผ่นมาก็ได้ แต่โหลดดีกว่า ตืดตืดตืด ตอนนี้เราก็เล่นมาถึงประมาณสักครึ่งทางแล้วครับผมของเกมนะ เพราะเกมนี้มัน ไม่ ไม่ยาวมาก คือมันถึง คือด้วยความที่มันไม่ยาวเนี่ย มันทำให้เกมมันอะ ไม่ต้องมีเซฟ คือเล่นได้เลย อ้าว จมน้ำอีกแล้ว โอ้ย เอามา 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 <laughs> พูดมากเลยจมเลย อ่า เราก็ปีนนะครับผม เอื้อ มาแล้ว อุ้ย วิ่ง จำได้ว่าครั้งนู่นเลยเมื่อประมาณปีที่แล้วสองปีนี่แบบ โห เล่น เล่นไม่จบนะครับ รู้สึก จำได้ว่าเล่นไม่จบ คือเล่นสักพักนึงขี้เกียจเล่นแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็ลองกลับมาแคสดูแล้วก็ลองมาเล่นนะครับผม ก็ น่าจะจบอะ จะพยายามเอาให้จบเลย ฟึช อะไรวะ ทำไมมันต้องมีกล่องนี้ แล้วทำไมต้องมีคันโยก ให้ยังไง ไปแล้ว ไปแล้ว อ้าว อ้าว ก็จมสิครับอย่างนี้ Oh no จม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เพราะตรงนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเล่นยังไงนะ เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ <laughs> น่าจะแบบตั้งไว้ตรงนี้มั้งครับตั้งเออน่าตั้งไว้ตรงนี้ หรือไม่ก็ตั้งไว้ตรงนี้แล้วเราต้องเปิดตรงไอ้ฝาข้างบนด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวลองปิดดู ไปแล้วโอเครีบรีบรีบ ต้องรีบเปิดครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจมน้ำนะครับเนี่ยเปิดเปิดเปิด อืมโอเคเลยครับอย่างนี้ อ่า ผ่านตลอดครับอย่างนี้ ต้องระวังหนามข้างบนด้วยครับเห็นไหมครับมีหนามแทงเราต้องรีบปีนเลยครับผม ฮึช รีบเลยครับรีบเลยรีบเลยรีบ รีบเลยครับรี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 บ เอ้ย อืมถ้าปล่อยให้น้ำมันจะทำน้ำให้กล่องมันลอยนะครับผมซึ่งกล่องนี้จะหนักเราต้อง รีบครับผมเห็นไหมครับกล่องมันจมละต้องรีบละอืม วิ่งโอ้โหอ้าว <laughs> จมน้ำ <laughs> โอ้ยโอ้โห โอ้โหแต่ผมชอบไอ้สะเสียงซาวมากเลยเหมือนจริงเกินครับผม โอ้โหแล้วยังไงต่อวะเนี่ย กล่องก็จม แล้วต้องไปเอามาจากไหนอะเนี่ย เฮ้ยเกือบโหอ๋อต้องโดดนี่นะครับผมอย่าลืมอย่าลืมต้องโดด อ่ะเปิดไอ้นี่ก่อนเลย ให้ลูกโป่งมันลอยขึ้นมานะครับ มาแล้วเราก็เอ้ยปีนต่อ คือตอนนี้ก็ยังอยู่ในภารกิจที่นายดำหรือตัวนี้ครับต้องตามหา เหมือนเดิม ตามหาเอ่อ ตามหา นางแดง <laughs> นะครับ แล้วนี้มันเปิดไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจว่ะ ใช้คำว่างงดีว่ะ แล้วมันจะมีนี่ไปทำไมวะเนี่ยเอ้าจมน้ำแน่ๆเลยครับผมมีมีแววละ โอ้โห นั่นไง โอ้โห ฮึบโดนเลยครับ ยบวุบอ้าวถึงไหมโอ้โหแม่งโดดถึงเนี่ย <laughs> นึกว่าไม่ถึง ฟึบ ยังไงวะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย ยังไงวะ อ่ะเปิดนี่ก่อน อ๋อไม่ทันไม่ทันแล้วอย่างนี้ต้องรอต้องรอครับต้องรอทันป่าวะ ปิดปิดปิดอ้าวจบ <laughs> ไม่ทันครับคือมันต้องมา คือตอนที่น้ำมัน ไหลเนี่ยแล้วลูกโป่งมันจะหลุดออกมาใช่ไหมครับพอหลุดออกมาเราก็ต้องดึงไอ้ตัวท่อนี้ให้มันไอ้นี่ก่อน เนี่ยดึงท่อเนี่ยแล้วเราก็ปิด ให้ทันตอนที่ลูกโป่งมันเด้งขึ้นมาครับเดี๋ยวลองดู โอ้โหแก้ไขปัญหานี่สุดๆจริงๆครับเกมนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาดุ๋ม นั่นแหละ อ้าวอ้าวชิบหายละ เฮ้ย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 ถึงไหมถึงไหมไม่ถึงตาย <laughs> โอ้โหยากครับยากยาก เอาใหม่เอาใหม่เล่นเรื่อยๆครับเล่นเรื่อยๆเออฟอส คือเอาให้ผ่านครับอันนี้ มันยากมากจริงๆนะครับ โอ้โหแล้วน้ำมันก็ขึ้นแบบ ได้แล้ว ดึง ผลัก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 แล้วเราก็วิ่งครับพลิกวิ่ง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  ทันทันทัน ทันโดดไป ไปไปยังไงยังไงเนี่ย เอ๊ะ ยังไงวะ ก็ไม่เข้าใจตรงนี้อยู่ดีครับ เออยังไงอะ อ้าว อ๋อมันจะดึงกล่องขึ้นมาโอเคเลยอย่างนี้ โอเคเลยครับอย่างนี้เราก็ไปต่อได้ครับโดดไปแล้ว วิ่ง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  วิ่งวิ่ง ทำไมกลไกหลังๆนี่กลไกมันเยอะมากครับ เราต้องระมัดระวังอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยมีน้ำเหลือเนี่ยโอ้โห ฮึบโดดโดดโดด โดดนั่นแหละโอเควุ๊บ อะไรวะ เฮ้ยโอ้โห ฮึบ อืม มือ อะไรวะ เอาใหม่ เหนื่อยแค่นี้โอ้โห ก็ตั้งใจเล่นตั้งนานนึกว่าอะไรไม่เอาใหม่อย่างนี้มันมันต้องมีวิธีครับ หาวิธีเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง เชื่อ อ่าแล้วไงต่อ ปิดทางน้ำแล้วไงวะ <laughs> อ่าลองดูก่อนอ่ะ คือนายดำนี่คือจะไม่กินอะไรเลยนะครับโดนปรสิตก็ไปแล้วรอบนึงตายก็หลายรอบอยู่นะครับ ถ้าดูจากหลายๆ part ที่ผ่านมา อ๋อ ก็คือน่าจะให้น้ำไอ้ตรงฝั่ง ฝั่งไอ้กล่องใหญ่ๆเนี่ย ให้มันไหลไปตรงทางนู้นนะครับผม เดี๋ยวลองดู แล้วยังไงอะ อย่างเงี้ยเหรอ ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงวะ ไม่เข้าใจอยู่ดี อย่างนี้มั้ง น่าจะใช่แหละ เนี่ยแล้วเดี๋ยวน้ำก็จะลด น้ำมันก็เพิ่มขึ้น โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะด้วยครับผม โอเคเลย อย่างนี้ผ่านต่อครับ เยอะ คุณได้ไปต่อนะครับผม เหยียบปรสิตหน่อย นี่ ต้องระวังครับปรสิต เอาละ รู้สึกว่าเหมือนเราต้องโดนปรสิตแน่ๆครับ มีแวว อ้าว ชิบหายละ นั่นไง เฮ้ย ต้องระวังครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเจออะไร อ้าว ตกน้ำเลย เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> มันต้องทำยังไง มันต้อง อ้าว ยังไงวะ ต้องถ่วงเวลา ถ่วงเวลา ถ่วงเวลา หรือไม่ก็โดดไปเลย ตายครับ โอ้ย คือไม่ค่อยชอบปรสิตเลย ปรสิตมันทำให้เราแบบ มึนๆ กงๆ งงๆ แป๊บนึงนะครับ นี่ ต้องดึงก่อน ฉวยโอกาสดึงก่อนเลย นี่ ดึงเสร็จ แล้วไงต่อ มันก็จะเอาปรสิตมาให้เราครับ แล้วเราก็ นี่แหละครับ ถ่วงเวลาไว้ เนี่ยครับ ถ่วงไว้ หรือไม่เราก็โดดไปเลย เออ โดดไปเลยก็ได้ครับผม อ่า เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะให้เราเดินกลับ นี่แหละ แล้วเราก็วิ่งเลยครับผม จ้า แล้วเราก็ อันนี้ต้องระวังครับ เหมือนเหมือนมันจะมีของตกลงมาเวลาเราข้ามเราต้องระวังครับ ไม่งั้นเราตายนะครับผม จากอันนี้เราข้ามได้เลย เออ เพราะของมันจะหล่นลงมา ฮึบ ยังไงต่อวะ เฮ้ย ยังไงต่อวะเนี่ย อ๋อกระโดดต่อครับ คือหลังๆมันเริ่มเหมือนกลายเป็นโรงงานยังไงไม่รู้นะ เออ เฮ้ย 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 โอ้โห ตกใจ <laughs> ใช่ไหมแล้ว ทำไงอ่ะ เอ้ย เอา เฮ้ย กูวิ่งกลับอีก โอ้โห ดีจริง วิ่ง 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 วิ่งกลับก่อน วิ่งกลับ คือแล้วเมื่อไหร่ปรสิตมันจะออกครับ ยังไงเนี่ย โห ก็ขึ้นมาแบบ ไม่เกรงใจกันเลย วิ่งอีกแล้วเหรอ โอ้โห วิ่ง รู้สึกว่าวิ่งไกลด้วยครับผม <laughs> ทำไงให้มัน เอ้า ให้วิ่งกลับอีก โอ้โห ดี ชีวิตเดียว <laughs> ตายครับ แล้วแล้วมันต้องทำไงเนี่ย โอ้ no ทำไงอะ ไม่น่าไปทำท่อปลามันแตกเลย เงิบเลย โอ้โห หนุกหนานแล้วครับผม ยังไงวะเนี่ย ปัญหาคือมันให้วิ่งตลอดด้วยครับ มันจะไม่หยุดให้ด้วยนะ แล้วมันต้องทำยังไง เราต้องดันหรือเปล่า มีสิครับ อ้าว <laughs> โอ้ย หล่น ตายครับตาย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห โอ้ยโอ้ย ให้วิ่งกลับ เราก็ต้องวิ่งครับ วิ่งวิ่ง โอ้โห แล้วเราจะหยุดน้ำไหลยังไงวะเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่มีทางเลยมั้งเนี่ย เราต้องรู้ เราต้องดูก่อนครับว่าน้ำอ่ะ เวลาน้ำมันขึ้นมาเนี่ย เราจะไปยังไงต่อ ต้องแก้ไปเรื่อยๆครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นในไม้เนี่ย มันจะไหลมาให้เราขึ้น คือเราต้องรอตรงบันไดครับ เดี๋ยวลองดูลองดู ใช่ไหม เนี่ยครับ เห็นป่ะ ไม้มาแล้ว เรารอเลยครับ เรารอเลย นี่มาแล้ว ไม้มาแล้ว แล้วเราทำไงโดดก่อน เอ้า แล้วปรสิตมันก็แบบ อื้อหือ อ๋อ ผมรู้ละ เอาใหม่ โอ้โห ตายก่อน ตายก่อน ต้องแบบวิ่งให้ปรสิตมัน วิ่งผิดด้านนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องวิ่งอีกด้านหนึ่ง เออ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ลองดู ฟุบ วิ่ง วิ่งเลย พอรู้แล้วว่าไอ้ไม้เนี่ย เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องกระดอนไปใช่ไหมครับ เราก็ จังหวะเนี่ยเราก็วิ่งก่อน คือเราต้องกะจังหวะตอนวิ่งไปแล้ววิ่งกลับด้วยครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะถ้ามันไม่ balance เนี่ยเราจะจมน้ำตายนะครับ อ้าว <laughs> โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย วิ่ง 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 วิ่งเลย วิ่ง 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 อ่า ตอนช่วงโดดนี่เราต้องระวังครับ เศษขยะ เศษขยงขยะเนี่ยเยอะเลย ฟุ๊บ อื้อหือ โดด โดด อ่ะ เราก็ทำเป็นผักอะไรก่อนก็ได้ หรือว่าเราขึ้นไปเลยก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลา ฮึบ ไปอีกด้านหนึ่ง เร็ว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  เดี๋ยวน้ำมันมา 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 ผักครับ ถ่วงเวลาให้ถึงที่สุดครับผมอันนี้ ฮึบ ฮึบ เออ โอเค รอครับ รอ จังหวะนี้รอครับ ไม่สแมกดาวน์ครับ ลองเดี๋ยว ไปแล้ว ตอนนี้เราได้เปรียบแล้วครับผมแต่ผมอยากรู้ว่าปรสิตเมื่อไหร่มันจะหายไปครับ เอ้ยระวังระวังนะครับเวลาโดดเราต้องขึ้นให้สุดต้องขึ้นให้สุดเสร็จแล้วก็โดดจ้ำนี่ไม่ไม่ตายครับไม่ตายเอ้ย เอ้ย เหมือนโดดผิดว่ะ โอ้โหเหมือนไม่งั้นเราผ่านปรสิตนี้ไม่ได้นะครับแม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องขออภัยนะครับที่ว่าสมมุติเล่นแล้วแบบมันผิดพลาดเยอะหน่อยเพราะผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเอาวิ่ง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  วิ่งขึ้นที่สูงแล้วก็โดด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 เลย นี่แหละ นี่แหละวิ่งเลย ฟึบให้มันเปลี่ยนด้าน จุ๊บจุ๊บจุ๊บนั่นแหละโอเค โดด ไป นั่นแหละแล้วเราก็รอครับ เพราะไงถ้าสมมติเราไม่เคลื่อนไหวในปรสิตมันก็ไม่กลับด้านแน่นอนนะครับผม อ่า รอแป๊บหนึ่งแล้วรอแป๊บหนึ่ง ก็ช้าจริงๆเลย โอ้โหกว่าจะมาได้อ่ารอนิดนึงครับรอนิดนึงอย่าเพิ่งโดดนะครับอย่าเพิ่งโดดโดดเลยก็ได้ อ่าแต่อย่าตรงเนี้ยอย่าเพิ่งโดดรอให้มันสูงได้ระยะนะระยะก่อนนะครับผมแล้วค่อยโดด โดดเลยไปเลยไปเลยโดดนั่นแหละผ่านแล้วครับแล้วก็ปรสิตกินไปเลยเย่ รอครับหนึ่ง ก็ผมก็ขอจบ part ที่สามไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อ part ที่สี่นะครับสวัสดีครับผม